อีก 24 นาทีสำหรับคุณผู้ฟังที่บอกว่า วันนี้วันหยุดเตรียมไปทำงานวันพรุ่งนี้ขอเพลงกลับมาคบกันเถอะ เอาอีกแล้ววันนี้มีคนฟัง delay อ่ะเข้าใจพอมันเป็นวันหยุด บางคนอาจจะเพิ่งเปิดแอปขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็เลยคลาดกันไปนิดเดียวตอนคุณผู้ฟังส่งข้อความมาขอเพลงกลับมาคบกันเถอะอ่ะอ้อมเปิดหลบฟ้าไป ตอนนั้นเลยแบบถ้าเอาแบบ real time ที่มันชนกันอะแล้วหลบฟ้าถามอ้อมเปิดต่อจากอะไร ต่อจากกลับมาคบกันเถอะ เพราะว่าชั่วโมงนี้นะคะเราเริ่มจาก Get Like Me นะคะ อันดับที่ 20 แล้วมาต่อกันที่ใช่หรือเปล่า เพราะคุณผู้ฟังขอกลับมาคบกันเถอะ คุณผู้ฟังก็ขออีก หลบฟ้าคุณผู้ฟังก็ขออีก อีฉันก็แค่มีหน้าที่ใส่ คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนหนึ่งเพลงเท่านั้นเต็มที่ที่จะทำได้ เพราะว่านี่คือเขาเรียกว่าวันที่จะต้องเอาใจคุณผู้ฟังให้เต็มที่ค่ะ เพราะพรุ่งนี้ไปทำงานปะ
ถูกต้องครับ
พรุ่งนี้หลาย ๆ คนทำงานแต่บางคนอาศัยลาต่อนะ
เป็นไปได้ปลายปีแล้ววันหยุดเหลือก็ใช้สิทธิ์ไป
ใช่เราควรจะใช้แล้วถ้ามีใครถามว่าลาทำไม
อือฮึ
ลาค่ะ
อืมสิทธิ์ของเรา
ลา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 ถ้าเราไม่ได้ทำให้งานเสีย
ถูกต้องครับ
อันนี้ต้องแต่ต้องบนพื้นฐานเราไม่ทำให้งานเสียนะคะ
อืม ไม่ใช่ว่ามีงานที่ต้อง
ข้างค้าง
ส่งลูกค้าแล้วภายในวันนี้แล้วลาอันนี้ไม่ถูก
แล้วลอยใส่เขาอันนี้ไม่ได้
อืม <chuckles>
แล้วก็ถ้าป่วยแล้วบอกป่วยแล้วว่าโอเค
อืม
ลากิจบอกลากิจ มันต้องมีปะคนเราลากิจได้กี่วันอะ ลากิจแต่ลาป่วย
แล้วแต่นะมันจะมีกฎหมายอยู่ใช่
แม่ในออฟฟิศอะ มันมีกฎหมายอะว่า
ใช่ๆ
ได้ป่ะในกฎออฟฟิศมันจะมี
ใช่ครับ
ลากิจได้กี่วันลาป่วยได้กี่วัน
กฎหมายแรงงานมีอยู่ถูกต้อง
แต่ที่น่าเสียดายมากตอนนี้มันยังไม่มีกฎเปลี่ยนให้อ่ะผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ลาบวชผู้หญิงให้สิทธิ์ลาคลอดแต่ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงทุกคนจะคลอดปะ
อาใช่ๆ
อ่ะถูกไหม
ใช่ๆถูกต้องครับ
มันไม่ได้แปลว่าผู้หญิงทุกคนจะคลอดและไม่ได้แปลว่าผู้ชายทุกคนจะบวช
ถูกต้อง
อ้าวถูกปะทำไมถึงคิดว่าผู้หญิงบวชไม่ได้
อือฮึ
ไม่ได้ไปนั่งสมาธิแบบนั้นโกนหัวเลยเนี่ย ก็ควรจะให้สิทธิ์บวชหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
เลือกเอาหนึ่งอย่างก็ได้อะจะบวชหรือจะคลอดหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่เอาสิทธิ์คลอดก็เอาสิทธิ์บวช
อืม
อ่ะถูกป่ะแต่ไม่โกหกนะแต่บวชจริงเพราะในเมื่อผู้ชายมีสิทธิ์บวชอ่ะ
อืม อือๆอืม ถูกต้อง
แล้วฉันเหลือสิทธิ์อะไรอ่ะอ้อมคงไม่มีสิทธิ์คลอด
อืม
ไม่ใช่อ้อมได้รับสิทธิ์คลอดค่ะ แต่จะทำยังไงให้อ้อมไปคลอด มันคงต้องอีกระดับหนึ่งก่อน
อืม
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นอ้อมไปเชิงบวชแต่อ้อมใช้สิทธิ์ไม่ได้ไง
อืม
ใช่ไหมอ้อมว่ามันคงจะต้องมีการคุยเรื่องอย่างเงี้ยไอ้เรื่องของยุคสมัยมันเปลี่ยนไปจริง ๆ นะบริบทของการที่จะต้องอยู่กับกฎเกณฑ์ที่เป็นไปตามกฎสังคมบางครั้ง หรือความเป็นไปของความลื่นไหลของสังคมอ่ะมันต้องปรับตัวนะ
ใช่ครับ
มันน่าสนใจเหมือนกัน และออฟฟิศไหนที่ปรับตัวได้ และร่วมกับคนในปัจจุบันได้เอาว่าออฟฟิศเดินไปข้างหน้าอีกแบบหนึ่งแล้วมันจะทำให้คนรู้สึกว่าเขามีสิทธิ์มีเสียง แล้วก็ไม่ burnout เวลาทำงาน ตอนนี้หลาย ๆ คน burnout เสาร์อาทิตย์เวลาได้วันหยุดพิเศษที่งอกขึ้นมานอน
อืม นอนจริงๆนอนแบบทิ้งตัว
นอนกับอีกอันนึงคือไปซื้อของหรือไปหาอะไรกินที่แบบ มันเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ อยู่ในอำนาจขอกินหน่อย
อืม
ขอใช้จ่ายหน่อยอ่ะถูกไหมอ่ะ
ถูกครับ
เพราะว่ารู้สึกว่า 4-5 วันธรรมดานี่ก็ <laughs> อยู่ใต้อานัตอยู่ เพราะมันเป็นเรื่องของเงื่อนไขการทำงานไง
ใช่
สิ่งที่ควบคุมได้ก็คือการกิน การซื้อของ และช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะไปซื้อของคือสัปดาห์หนังสือ
ถูกต้อง
แล้วก็มีงานเทคใช่ป่ะเกมโชว์
ใช่งานเกมอืมใช่ครับ
ใช่ไหมคะโอ้โหเรียกได้ว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่เดียวกันเลย
ศูนย์สิริกิติ์แน่น
เนืองแน่น
แน่นจนดิฉันคิดว่าไม่ไปและถ้าดิฉันไปเมื่อวานดิฉันถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจหัวใจวายแน่ถ้าไปในช่วงของเคร้อยล้านอ่ะ
นั่น อืมถูกต้อง
อันนี้ไม่ถูกควร อันนี้ถามตรง
ครับ
เขาหลายกรณีแล้วและจริงๆเขาเคยโดน
ใช่
จับทุกครั้งที่มีอ่ะเขาจะโดนจับไปที่โรงพัก
อือฮึ
แล้วก็มีกรณีบอกว่าเขาเนี่ย จะต้องรอลงอาญาปะหรือผิดไม่ได้แล้วอ่ะ
อืมใช่ อืม
แต่ทำไมเขายังดูผิดได้อยู่
ถ้าผิดอีกแปลว่าไอ้ลงอาญานั้นก็จะหายไปใช่ไหม
ไอ้คำว่า คุณผู้ฟังคะบางทีพวกเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะคะ
อืม
คำว่ารอลงอาญานั่นหมายถึงว่าตอนแรกที่โดนอันเนี้ยแปลว่ายังไม่เคยทำผิดมาก่อน
อืม
จึงรอลงอาญาแต่ถ้าหากมีการกระทำผิดซ้ำอีก
อืม อืม
อันเนี้ย
ครั้งต่อไปก็ต้องไม่รอแล้วหรือเปล่า
ไม่รอแล้วหรือเปล่า หรือจะรอไปเรื่อยๆ
อืม
จนกว่าจะโดนสมมติรอลงอาญาประมาณ4คดี
อือฮึ
และถ้ามีคดีไหนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งคดีนี้ถึงเหตุให้ไม่ต้องรอแล้วรวบตึงไอ้4คดีที่รออยู่
อืม อืม
นับรวมทั้งหมดหรืออย่างไรเพราะอะไรรู้ป่ะ คือความรุนแรงไม่ควรเกิดกับใครทั้งนั้น
อืม
และสิ่งที่น่าเห็นใจคือดูในคลิปน่ะ ถ้าฉันเป็นคนนั่งคุยอยู่กับคนที่
อืม
กับสมมติธนาธรใช่ไหม
ครับ
ที่โดนล็อกคอ
ใช่ครับ
สมมติอีฉันนั่งคุยอยู่เป็นคุณกวง
อืม
อ้อมนั่งคุยกับกวงอยู่
อืม
กวงโดนคนมาล็อกคอว่ะ
อืมแถมยังพูดว่ามีระเบิด
ถูกแค่โดนล็อกคออ้อมก็เป็นอ้อมแบบอ้อมก็งะงะงะอยู่อย่างนี้แล้วนะ
<chuckles> อืม อืม
แล้วตะโกนว่ามีระเบิด
อืม
อ้อมก็ห่วงกวงนะแต่อ้อมอะเท้าอ้อมอะไปถึงนู่นแล้วนะไม่ใช่ถึงหน้าใครนะคือเท้าอ้อมวิ่งก่อน
อืม จริง อืม อืม
เพราะคำว่าตะโกนว่ามีระเบิดมันคือเป็นฉันฉันกลัว
ใช่เป็นใครก็กลัวครับ
แต่ถ้าเราเห็นคุณเคเราไม่ได้แค่กลัวระเบิดเรากลัวงูก่อน
อืมกลัวทุกอย่างเลยอะ
คือเขามีงูใช่ไหมเขาเคยงูเอางูมาปล่อย
ใช่เขาเคยเอางูมาปล่อยกลางถนนอืม
ถูกป่ะ
ถูกครับ
หรืออย่างน้อยต้องดูกลัวน้ำแดง
อืม
คือมันหลายอย่างมากเพราะฉะนั้น ในกรณีนี้เนี่ย ถ้าเขามีอาการ ทาง จิต
อืม
ถ้ามีเพราะว่าจากหลายครั้งที่เกิดเหตุเนี้ย
ตามข่าวก็ว่าเป็นอย่างนั้นอืม
เขาไปโดนจับที่อินเดียด้วยนี่
อืม
ใช่ไหม
อือฮึ
คือถ้ามีอาการอ่ะพาไปรักษาก่อน
ใช่ครอบครัวจะต้องดูแลเขาหรือเปล่าว่าต้อง
คือน่าเห็นใจเขานะคะ
ระมัดระวังเขาใช่
มันน่าเห็นใจเขาคือบางคนจะบอกอ้อมเห็นใจเขาทำไมมันเห็นใจตรงที่ว่าถ้าเขามีอาการแล้วเขาไม่ถูกดูแลเนี่ย
อืม ใช่มันระมัดระวังเพื่อตัวเขาเองนะ
มัน เขาจะไปโดนคนอื่นทำร้ายเอาถ้าคนอื่นรู้สึกว่าไม่เชื่อว่าเขาป่วย
อืม อืม อืม
แล้วไปทำคนและอีกคนนึงเกิดโทสะขึ้นมาว่าทำไม จะปล่อยให้เขาทำอยู่ได้เหมือนกัน
อืม
เหมือนกรณีศรีสุวรรณอะ
อืม
ทำไมจะต้องโดนคนนี้ทำอีกไม่รู้กี่ที
อืม
ป้าบเข้าสักทีแล้วมันก็จะกลายเป็นสังคมที่มีแต่ความรุนแรง
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
นี่ไม่ได้โลกสวยค่ะเพราะไม่เคยโลกสวย
อืม
เนื้อป่ะแต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นอันตรายแล้วเมื่อวานอ่ะสมมุติว่าความที่มันรันทุกอย่างอยู่ตรงนั้นอ่ะ วิ่งหนีอ่ะคนที่เขาจะขายของวันสุดท้ายอ่ะเขาขายยังไงอ่ะ
อืม
คนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ความปลอดภัยและถ้าว่าวานมันมีคนที่เป็นโรคหัวใจสักคนหนึ่งอ่ะ
อืม
แล้วได้ยินแล้วตกใจ จะเป็นยังไงอ่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันอันนี้เอาว่าแต่แปลกก็คือไปโรงพักเสร็จก็กลับ คนที่บ้านมารับแล้วก็กลับไป
อืม กลับได้เลย
แต่น่าจะมีหมายให้ไปรักษาตัวได้แล้วเนาะ
นั่นน่ะสิครับ
อย่างน้อยไปเช็คแล้วก็หลายๆที่แล้วก็ให้ได้ใบรับรองแพทย์อย่างจริงจังจากมีการยืนยันจากกี่สถาบันก็ว่ากันไปเพราะว่า
อืม
กรณีเนี้ย ภายในช่วงเวลาไม่กี่เดือนอะ เราจะได้ยินข่าวเขาบ่อยๆ กลางถนนกลางห้างกลางงานสัปดาห์แต่ละที่มันเป็นที่ชุมชนทั้งนั้นเลยอะค่ะไม่ใช่อะไรหรอกความปลอดภัยของคนอื่น มันมีผลเหมือนกันนะจากคนคนเดียว ถ้าเขาไม่สบายอะโกรธกันไม่ได้แต่ต้องพาไปรักษาค่ะ
EFM Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต
ศุกร์นี้เจอกันกับคุณผู้ฟังแน่นอนน่าเอ็นดูกันมาอีกคู่หนึ่งคิมมอนแล้วก็คอปเตอร์นะคะ สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มกับหมายเลขโทรศัพท์ 026658373 ร่วมส่งความฟินโดยสินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย @CIMB Personal Loan ค่ะ
EFM Fandom Live.